คำสอนที่พระศาสดาสอนมากที่สุด คืออะไร อนิจจังทุกขังอนัตตา นะ เข้าใจกันดีไหม ไม่ง่ายนะ สิบกว่าปีที่แล้วเคยทุ่มเถียงกันทั่วประเทศ กับเรื่องอนัตตา เห็นไหม คำสอนที่พระเจ้าสอนไว้มาก นะ กระดาษนี้มีไหมโยม มี นะ อีกแสนปีมีไหม สงสัยจะไม่เหลือ นะหมดไปละ นะ ตัวตนมีขึ้นมา เสื่อมได้ไหม เสื่อมได้ ถ้าโยมบอกไม่ได้อาตมาจะทำให้ดู เสื่อมได้ นะ เสื่อมแล้วหยุดเสื่อมไหมโยม ไม่หยุด นะถ้าโยมบอกหยุดจะทำให้เสื่อมเรื่อยๆเห็นไหม อ่า เสื่อมได้เนี่ยพระองค์เรียกว่าโยปัญญายติเสื่อมปรากฏ และเมื่อเสื่อมเรื่อยๆเนี่ย ก็แสดงว่าขณะที่มันมีอยู่ตั้งอยู่เนี่ย รูปร่างมันไม่คงที่ใช่ไหม มีการเปลี่ยนแปลงตลอดทุกอนูใช่ไหม เรียกว่าทิฏฐัสสะอัญญถตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ นี่คือสามคุณสมบัติของระบบสังสารวัฏทั้งระบบ โลกธาตุนี้ไม่ว่าจะเป็นนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดา ตกอยู่ภายใต้สามข้อนี้ คือเกิดปรากฏ เสื่อมปรากฏ นะเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏคือเสื่อมเรื่อยๆไม่หยุดเสื่อม นะสามข้อแค่นั้นเอง เกิดเสื่อมเสื่อมเรื่อยๆสิ่งใดที่เสื่อมเรื่อยๆดับไหมโยม ดับ ความดับนี้ดับมาจาก สิ่งที่เกิด ไม่ใช่ดับจากสิ่งที่ไม่เกิด ใช่ไหม สิ่งที่เสื่อมได้ ต้องมีเกิดก่อนจริงไหม ถ้ากระดาษนี้ไม่มีจะมีกระดาษขาดไหม ไม่มี นะ ดังนั้น การเสื่อม